มาค่ะ ตอนนี้ถึงคิวของชาววันจันทร์นะคะ ว่าครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ตอนนี้มีทั้งบ้านฟ้าบ้านแดง แล้วก็ช่องทางต่อๆ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ทาง inbox ช่องทางไหนก็ได้ค่ะ มาวันนี้ก็เหมือนเดิมนะ อาจารย์ก็จะดูให้แบบว่าสั้นๆ การงานการเงินความรักนะคะ เพราะอะไร เพราะเราดูดวงแบบโดยมวลรวมนะคะ อาจารย์ก็จะไม่ได้ลง detail มากนะ เพราะว่าบางคนนะบอกว่าอาจารย์มันยาวไปหนูดูไม่ได้ บางคนดูที่ทำงานนะก็ต้องยอมรับอย่างนั้น มาดูเลยค่ะ การงานตอนนี้ทางชาววันจันทร์รู้สึกว่าดีขึ้น ได้รับการใส่ใจจากผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ นะ แล้วก็ถ้าใครบอกว่าไม่มีผู้ใหญ่มีแต่ partner มีแต่ทีมงาน อย่างนั้นก็เหมือนกันค่ะ ได้รับการดูแลความเข้าใจรู้สึกการประสานงานราบรื่นขึ้นในเดือนนี้นะคะ นะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับการที่เราทำงานร่วมกัน แล้วการที่จะก่อร่างสร้างตัวหรือใครที่กำลังเพิ่งเปิดบริษัทเนี่ย แล้วมี partner ถือว่าดีนะคะ หรือใครที่บอกว่าไม่มีเลยค่ะ ทำส่วนตัวล้วนๆ ไม่เสียหายนะคะ ไพ่ยังบอกว่าดีอยู่ เพราะว่ามันเป็นการก่อร่างสร้างตัวในทางที่ดี การงานของคุณค่อนข้างดี และที่สำคัญน่ะ จากไพ่ดูแล้วนะ สถานที่ที่คุณไปทำเนี่ย หรือออฟฟิศหรือบริษัทใหม่ หรือที่คุณเพิ่งเริ่มก่อทำเนี่ย เจ้าที่เจ้าทางค่อนข้างดีด้วยนะ ใครเป็นไปได้ก็หมั่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางหน่อยก็ดีนะคะ แต่ทีเนี้ยเนี่ยการเงินตอนเนี้ยในช่วงเนี้ยยังเหมือนกับอึดอัดใจอยู่เลยอะนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอึดอัดใจเรื่องการเงินอาจารย์แนะนำอย่างนี้นะ ทุกครั้งที่คุณมีรายได้เข้ามาเนี่ยแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญนะ ชาววันจันทร์อาจจะบอกว่าอาจารย์ในเมื่ออาจารย์ก็ดูรู้อยู่แล้วว่าแบบ การเงินอึดอัดยังจะแนะนำให้ไปทำบุญ คืออันนี้เป็นการแก้เคล็ดให้มันเกิดค่าใช้จ่ายนะคะ เช่นสมมุติคุณมีเงินเข้ามา 1,000 เนี่ย คุณจะหักแค่10 บาทไม่เป็นไรนะ แต่ อย่างที่อาจารย์ย้ำในหลายๆคลิปนะคะ อย่าทำแก้เคล็ดเพียงแค่เพื่อที่อาจารย์บอก แต่ทำด้วยจิตศรัทธาความเต็มใจของเรา ใครที่อึดอัดเรื่องเงินมากๆ รู้สึกว่า มันไม่สามารถเจียดได้เลยตอนนี้ เข้าใจนะ เพราะว่าหลายคนน่ะก็มีสถานการณ์แบบนี้ เปลี่ยนมาสวดมนต์ค่ะนะคะ เปลี่ยนมาสวดมนต์นะ อาจารย์จะแนะนำพระคาถาเงินล้านนะคะ นะ เหมือนกันเวลาสวดมนต์อย่าสวดแค่ให้จบนะคะ สวดด้วยจิตศรัทธาของเราที่มีนะ พระคาถาเงินล้านถือว่าดีทีเดียวนะคะ ขอให้สวดมนต์ไว้นะ ความรักช่วงนี้ค่อนข้างระหองระแหงเลยนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าชาววันจันทร์เนี่ยหมกมุ่นกับงานที่เกิดขึ้นมากเกินไปหรือเปล่าอาจจะต้อง ปรับ เปลี่ยนหรือหาเวลาให้กับคู่สักนิดนึงนะคะนะเพราะไม่งั้นนะอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้อาจจะมีเหตุ ความสัมพันธ์เหินห่างได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองจัดเวลานะให้แฟนนิดนึงนะคะ อุปสรรคของคุณตอนนี้นะพูดถึงเนี่ยเหมือนกับที่อาจารย์บอกชาววันจันทร์เนี่ยถ้าดูจากไพ่ที่ผ่านมาเนี่ยการงานถือว่าดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์อยากให้คุณน่ะจัดบ้านด้วยนะ ถ้าชาววันจันทร์คนไหนเนี่ยห่างเหินการจัดบ้านมานานแล้วลองจัดบ้านหน่อยนะคะโดยเฉพาะอย่าปล่อยให้บ้านมืดขยะหรือสิ่งกีดขวางหน้าบ้านเนี่ยอย่าให้มีนะ อาจารย์นะเพิ่งทำคลิปไปแต่ยังไม่ทันลงก็คือเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยแบบเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวลองไปกดติดตามดูนะเดี๋ยวอาจารย์อาจจะลงเร็วๆนี้แหละนะคะ เสริมดวงเนี่ยช่วงนี้ให้เสริมดวงยังไงนะคะช่วงนี้หลังจากที่เราสวดมนต์แล้วอะไรที่ผ่านมาแล้วเนี่ยที่มันรู้สึกไม่โอเคกับเรา ตัดทิ้งไปค่ะและช่วงนี้หมั่นทำทานนะคะ ทำทานให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าเรานะคะอย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องทำหลักหมื่นหลักแสนหลักพันนะบางคนเดือดร้อนจริงๆอาจารย์เข้าใจทำตามกำลังศรัทธากำลังทรัพย์ที่เราทำไหวนะคะนะก็ชาววันจันทร์ขอให้โชคดีนะเพราะว่าตอนนี้เท่าที่อาจารย์มองเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีความวุ่นวายเรื่องงานนิดนึงแต่ไม่ใช่วุ่นวายในทางเสียนะถือว่าเป็นการวุ่นวายการก่อร่างสร้างตัวในทางที่ดี แต่ข้อเสียคืออะไรคะลืมดูแลสิ่งรอบข้างของเราค่ะเพราะอย่างภาพบ้านหรือภาพแฟนที่ขึ้นมาหรือการเงินช่วงนี้ เราอาจจะติดขัดลองกลับมาจัดระเบียบในชีวิตที่เป็นส่วนตัวของเราด้วยนะคะเพราะชีวิตคนเราอ่ะมีทั้ง part การทำงานใช่ไหมคะแต่มันก็มี part ส่วนตัวด้วยไงนะเพราะฉะนั้นลองจัดระบบระเบียบนิดนึงนะคะขอให้ชาววันจันทร์ทุกคนโชคดีนะคะ